สวัสดีครับอัณยา
สวัสดีค่ะ
วันนี้นะครับ AnyaChannel นะครับพาเพื่อนๆมาที่พัทยานะครับ เสาร์อาทิตย์นี้เราอยู่ที่ไหนกันครับ
มิฟฟี่คาเฟ่
ใช่ เป็นคาเฟ่ตุ๊กตากระต่ายเนี่ยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะว่าอัณยาจะพามาทำอะไรที่นี่ โอเคไหม อ้าวไปเลย นี่นะครับ บรรยากาศร้านนะครับ โอ้ น่านั่งมากเลยนะครับ อัณยาครับอัณยา พาเพื่อนๆไปหาที่นั่งก่อนเร็ว
ได้แต่ว่าขอเล่นสไลเดอร์ก่อนเลย
ได้เลย อ้าวไปเลย ที่นี่มีสไลเดอร์ให้เพื่อนๆเล่นด้วยนะครับ
นั่นดูนะ
โอ้โห แล้วก็มีตุ๊กตาเนี่ยครับ เจ้ามัฟฟี่นะครับ นี่พาเพื่อนๆไปไหนครับ
ชั้นบน
อ่า ไปเลย โอ้โห โอ้ย อัณยามีเมฆด้วยลูก นี่มีเมฆด้วยเห็นเปล่าเนี่ย อุ้ย มีมิฟฟี่ยักษ์ด้วยอัณยา นี่มิฟฟี่ยักษ์นะครับ เรามาถึงที่นี่แล้วเราลืมถ่ายเช็คอินนะครับ อ้าว หนึ่ง สอง สาม อ้าว เช็คอินอีกที่หนึ่งนะครับ หนึ่ง สอง สาม เช็คอินอีกรูปนะครับ หนึ่ง สอง สาม นี่เป็นอาหารเนี่ย เมนูน่ารักน่ารักทั้งนั้นเลย อัณยาครับ
ฮะ
กินอะไรดีครับ โอ้อันนี้นะฮะ นี่ในภาพนะ เดี๋ยวเราดูของจริงกันนะเพื่อนๆ อ่า คุณแม่กินอะไรไหนลองเลือกดิ คุณแม่เอาอันนี้ โอ้โห อันนี้ก็น่ารักนะ เป็นอะไรอะกะเพราไก่เหรอ อ่า โอเค เรามีของคาวแล้วของหวานเราอะไรดีครับ อันไหนครับ อ๋อ อันนี้นะ ไหนขอดูหน่อยสิ อู้ น่ารักจังเลยอะ อันนี้ก็น่ากินนะ อันนี้ก็ไฮไลท์เลยนะ อ่า เดี๋ยวเราไปสั่งอาหารก่อนนะ นี่ไอศครีมนะครับ โอ้ นี่มีแบบนี้ด้วยนะ น่ารักมากเลยนะครับ อ่า แล้วก็มีของฝากด้วยนะ เป็นคาเฟ่ที่พ่อว่าเพื่อนๆชอบแน่เลย น่ารักมากเลยครับเพื่อนๆ อุ้ยเขามีทรายด้วย โอ้ยมีปะการังมีปลาด้วย อันนี้นะครับ น้องๆที่มาคุณพี่เขาจะมีคุกกี้มาให้ด้วยนะครับ น่ากินมากเลยอ่ะ พ่อเพิ่งเห็นนะ ด้านบนอ่ะเป็นปลาเต็มไปหมดเลยนะลูก ดูดิ เนี่ย โอ้ เป็นปลาแหวกว่ายมาเต็มเลยอ่ะ เฮ้ย โคมไฟเขาเป็นกระต่ายด้วยอ่ะ ที่เนี่ยเขาเป็นเหมือนแบบคนที่รักมิฟฟี่อ่ะ พี่เขามาส่งแล้วครับ โอ้มีเบอร์เกอร์ด้วย นี่เป็นเบอร์เกอร์หมูที่เราสั่งไปนะครับ น่ากินมากเลยนะครับ อันนี้ของคุณแม่กะเพรา โอเค ขอบคุณครับ ดูดิ น่ารักมากเลย เป็นเหมือนเจ้าตัวมิฟฟี่นอนอยู่เลยแล้วมีผ้าห่มอ่ะ โอ้เขาทำน่ากินนะ บรรยากาศร้านก็ดี โอ้โห กินให้เพื่อนๆดูติ อันนี้กินไงครับ เราต้องจิ้มซอสก่อนใช่ไหมครับ แล้วก็ รสชาติเป็นไงครับ บอกเพื่อนๆหน่อย โอ้โห เยี่ยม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  ซอสเขาก็จะมีซอสมะเขือเทศกับมายองเนสนะครับ โอ้ เพื่อนๆดู อันนี้เขาจะลองกินเบอร์เกอร์ให้เพื่อนๆดูนะครับ โอ้โห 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 เป็นไงครับ เป็นไงครับ เบอร์เกอร์ โอ้โห เบอร์เกอร์ก็เยี่ยมเลยนะครับ อือหือ เยี่ยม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  โอ้โห กดไลค์ให้เลยนะครับ ถึงเวลาลองชิมไข่เจียวบ้าง ไม่ใช่ไข่เจียวเขาเรียกไข่ข้น นี่เราต้องใส่ซอสก่อนนะครับ อุ้ย โอ้โหเขาหยอดเป็นดอกไม้เลยอ่ะ อ่ะ ลองตักชิมติ๊ อืม โอ้ย เขาแอบชิมซอสนะเพื่อนๆ อ้าว ตาคุณแม่ชิมแล้วนะครับ ฮึบ อือหือ
เพื่อนเพื่อน
ครับผม โอ้โห เขาชิมคุกกี้ใช่ไหมครับ เป็นไงครับ โอ้โห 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 กดไลค์ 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 กดไลค์
ครูหา
นี่คุณแม่ชิมเบอร์เกอร์ อืม
แม่ซิวของหนูทำไมอ่ะ
อ้าว <laughs> ก็กินด้วยกันลูก
ของอัณยาเหรอเอาคุณหน่อย
อ้าว คุณแม่ชิมแล้วเป็นไงครับ
เยี่ยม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 
อ่าเฮ้อ อัณยาชิมบ้าง อัณยา พ่อเพิ่งสังเกตเห็นน่ะ นี่ในรายละเอียดอาหารน่ะ ดู แม้กระทั่งของแต่งจานน่ะ ยังเป็นรูปกระต่ายตัวมิฟฟี่เลยอ่ะ เพื่อนๆดูนะครับ นี่ อัณยาชอบกินผักใช่ไหมครับ เพื่อนๆก็ต้องกินผักด้วยนะครับ โอ้โห สวยงามมากเลย อันนี้เป็นเยลลี่ครับ
สตรอเบอรี่
อือหือ กัดไปแล้วเป็นไงครับ อืม โอเค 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 มีทั้งสตรอเบอรี่แล้วก็ช็อกโกแลตนะครับ อัณยาราดไหม วิอันนี้มีกีวีด้วย มีกีวี
อันนี้ราดอะไรดีสตรอเบอรี่ไหม
มีกล้วย
ช็อกโกแลตราดอันนี้
มีมะม่วงนะครับ อ้าว ราดไหนดีครับ
อันนี้อันนี้ราดสตรอเบอรี่
อันนี้ราดสตรอเบอรี่ไหม
อันนี้ราดช็อกโกแลต
อ่า ราดนี้ก่อน
เฮ้ยอย่าราดนะยกยกยกขึ้นยก
อ่ายกหน่อย ยกหน่อย โอ้โห
หวานเจี๊ยบ
น่ากินมากเลยอ่ะ อือหือ
หวานเจี๊ยบ
อ้าว ต่อไป ต่อไป
มา
สตรอเบอรี่ สตรอเบอรี่ โอ้โห เขาทำเองเลยอ่ะเพื่อนๆ นี่ครับ เป็นช้อนวิเศษนะครับ อ้าว ลุย เป็นไงครับ อร่อยไหมครับ เยี่ยม นี่นะครับ มีมาให้แปดลูกเลยนะ กินกันจุกๆไปเลย อันนี้ก็น่ากินนะอัณยา ลองชิมนี้หน่อยไหม ชิมนี้หน่อย นี่นี่ ไม่เอา ไม่เอา เขาจะเอาแต่ไอติมนะครับ สำหรับวันนี้เป็นไงบ้างครับ สนุกไหม เยี่ยม อ้าว บอกเพื่อนๆหน่อย ลาเพื่อนๆหน่อยครับ ฝากกด
ติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องอัณยาด้วยนะ บ๊ายบา
อ้าว
ย
บ๊ายบายเพื่อนๆหน่อยครับ
อย่าลืมกดกระดิ่งนะ
จ้า หูย น่ากินมากๆเลยครับเพื่อนๆ แล้วเสาร์อาทิตย์หน้าจะพาไปไหน ไปดูกันนะครับ ติดตามด้วยนะ กดกระดิ่งติ๊งๆด้วยนะ บ๊ายบาย